วันนี้นะคะ น้องเจ้าขา เล่นบ่อน้ำพุใช่ไหมคะ เอาลูกบอลได้ไหมคะลูก ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ เร็ว 1 2 3 บอลเต็มเลย โอ้อ่ะหมามาโยน น้ำสูงไหมคะ น้ำสูงไหมคะ โอ้ เก่งมากเลยเอาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมา อ้าว โยนใส่กัน โอ้โห น้ำพุสูงมากเลย หันไปทางนี้สิ ทำให้ป๊าป๊าดูสิ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอ้ น้ำพุสูงมากเลย น้ำอะไรคะ น้ำอะไรคะลูก โอ้ <laughs> เจ้าขาหนาวเหรอลูกอ่ะหยิบบอลมาให้หม่าม้าหยิบบอลมาให้หม่าม้า อ่ะ purple ใช่ไหมอันนี้อ่ะหยิบบอลสีอะไรอีกคะ โอ้โห เก่งจังเลย pink เหรอ เก่งมากเลย green เอาหม่าม้าโยนอีกนะ สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกไหมคะ เปิดหมวกหน่อยอ่ะ อ้าวหอ เดินมาสิ เดินมาดูสิ เดินได้ไหม เดินได้ไหม เดินมาสิ ติ๊ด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  โอ้โห อันนี้อะไรลูก นี้อะไร อ๋อ วันนี้น้องเจ้าขามาทำอะไรเนี่ย มาเล่นน้ำพุเหรอ น้ำพุใช่ไหมลูก น้ำพุใช่ไหม บุ้ง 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 บุ้งเลย เก่งมากเลยน้ำพุสูงไหม น้ำพุสูงไหมคะ สูง สูงมากเลย ปุ้ง ปุ้ง ให้เข้าไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ เล่นกับเจ้าขาเลย ต่อยเลย เอาให้ออกไปข้างนอกเหรอ โอเค อ่ะเฝ้าเจ้าขาอยู่ข้างนอกนะ อันนี้เหรอคะลูก มา โอ้บลู เก่งมาก เจ้าขาโยนมาให้หม่ามาเลย เก่งมากเลย ไหนเจ้า
โอ้โหยิ้มสู้กล้องน่าดูเลย
ป๊าป๊าสิป๊าป๊าทำอะไร บ๊ายบาย